เปิดบรรยากาศ ยามว่างของเราสามคน
เออ
ไม่เราก็เดินดูกันเนี่ยนะมันเป็นถนนเนี่ยเดินไปเรื่อย
เดินไปเรื่อย
เดินออกกำลังกายนึกว่ามา National Park
ๆ ออกมา ticket อยู่หน้ารถเนี่ย
เนี่ยต้นใหม่กำลังจะออก อันนี้อลังโตอลังโต
เออ
ที่บ้านพี่ก็อย่างเงี้ยแต่ยังไม่มีลูกเลย มีลูกมันแค่นิดเดียวแล้วมันก็ถึงก็แก่แล้ว
อากาศดีดีเลย
เนี่ยต้นข้างหน้าเนี่ยแค่นี้
เย็น
ใช่ไหม ฮะ เนี่ยข้างหน้าเนี่ยใช่มันใหญ่
ไหนพี่
ไม่ว่านึกว่าใช่มันไม่ใช่ ฉันคิดว่าใช่แต่มันไม่ใช่
มันมีแค่ตรงนั้นแหละ
หมดแล้ว
เนี่ยก็บ้านคน
ทางเดินคนเขามั่งไปออกกำลังกายเขาก็เลยไม่ค่อยมี
เออกินแล้วนอนอืดไม่ได้ อู้บ้านคนนี่ มันเป็นอะไร park เหรอ อู้คุกกะเบเล่ เฮ้ย
ที่บ้านมีสองตัว
มีกล้องอีกต่างหากนะนี่
ไหน
park อะไรทำไมมีกล้องอะ
อ้าวเวลากลางคืนคนไงนะ
โอ้โหบ้านหลังเบ้อเร่อเลยอ่ะ ไม่เคยเข้ามาเส้นนี้เลย
นี่ไง
มาปะ รีสอร์ทมั้ง
เออ
รีสอร์ทนั่นน่ะ